กาลนานริเวอร์ไซด์รีสอร์ทร่วมแสดงความยินดีหนังสือพิมพ์แนวหน้าก้าวสู่ปีที่ สี่สิบห้า ฤกษ์ดีเช้าวันศุกร์ที่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Anniversary หนังสือพิมพ์แนวหน้าก้าวสู่ปีที่ สี่สิบห้า เหล่าคนสำคัญในสังคมไทยมากมาย ต่างมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง โดยในปีนี้โรงแรมกาลนานริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนำโดยคุณทัศเทพ ธำรงวรศาสตร์ General Manager คุณสุธิดาเลาปิยรัตน์ สาม Runner Up เมอร์แลนด์สเคปไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม และคุณสถิรา จำเริญรวยผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดร่วมมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี เนื่องในวาระโอกาสพิเศษที่หนังสือพิมพ์แนวหน้า ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบห้า อย่างแข็งแกร่งอยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนานเป็นทั้งกระจกสะท้อนความเป็นจริง ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้มองเห็น เป็นหูเป็นตาให้กับสังคมไทยอย่างสม่ำเสมอและเป็นทั้งผู้ให้เสมอมา ในการนี้ทีมผู้บริหารโรงแรมกาลนานริเวอร์ไซด์รีสอร์ทแจ้งวัฒนะขอแสดงความยินดีและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือพิมพ์แนวหน้า จะก้าวสู่ปีต่อๆไปอย่างมั่นคงแข็งแกร่งเจริญก้าวหน้าอยู่คู่สังคมไทยสืบไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาลนานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีสอร์ทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแนวหน้า